กด on เครื่องนะครับ นี่ครับ เปิดไม่ติดนะครับ เปิดไม่ติด นะครับ ตอนนี้ครับ ช็อตเต็มนะครับช็อตเต็ม นี่ครับ ทีนี้ อ่าเดี๋ยวผมจะ สวัสดีครับ เจอกันนะครับ ผมช่างพงษ์ สำหรับวันนี้นะครับ เรามาซ่อมโน้ตบุ๊ก ASUS นะครับ ของคุณพี่หรั่งนะครับนำเครื่องมาจากอำเภอเวียงสะนะครับจังหวัดสุราษฎร์ อาการคือไฟเข้าไม่ติดนะครับ แต่เป็น โน้ตบุ๊ก ASUS รุ่นอะไรโมเดลอะไรนะครับ และไฟเข้าเปิดไม่ติดอาการเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันท่านผู้ชม และคุณพี่หรั่งไปดูกันเลยครับ ของคุณพี่หรั่งนะครับ วิธีการดูโมเดลเลย วิธีการดูโมเดลก็จะเป็นนี่ครับดูด้านหลังเครื่องเลยง่ายดีนะครับ โมเดล ASUS ROG โมเดล จี แอล ห้าสี่สอง จี แอล ห้าสี่สอง นะครับโน้ตบุ๊กตัวนี้เป็นตัวท็อปเลยนะครับ หน้าจอ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์นะครับ เป็น อาร์ โอ จี นะครับนะครับ ก็จะเขียนตรงนี้เลย อาร์ โอ จี นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะจ่ายไฟมาดูกัน อ่าผมใช้ supply ตัวนี้นะครับ จ่ายไฟอยู่ด้านหลัง อ่าโอเค เสียบจ่ายไฟแล้วนะครับเป็นกระแส standby ต่ำมากนะครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง กด on เครื่องนะครับ นี่ครับ เปิดไม่ติดนะครับ เปิดไม่ติด โอเค ไม่เป็นไรครับ เปิดไม่ติด เดี๋ยวเราไปแกะเครื่องกันเลย แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเป็นที่อะไร ไปดูพร้อมๆกัน ผมได้เปิดฝาหลังออกมาให้ดูแล้วนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมยังไม่ถอดทั้งหมด ให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับ ก็มีนี่ครับ ไม่ต้องถามเลยนะครับว่า ขนาดไหนนะครับนี่ ก็ดูพัดลมด้านนี้ ไม่ต้องถามนะครับว่าประมาณไหนบอกได้เลยคำเดียวว่าสุดนะครับ สุดมากนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปแกะกันต่อแล้วกันนะครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมทำความสะอาดให้นะครับวันนี้ผมทำให้ทั้งหมด เดี๋ยวผม เป่าฝุ่นก่อนหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ มาแกะกันต่อครับ ผมได้ถอดเมนบอร์ดออกมาแล้วนะครับคุณพี่หรั่งนะครับและท่านผู้ชม เบื้องต้นนะครับผมได้สังเกตมองเห็นเลยที่ ไอ ซี ชาร์จนะครับ ไอ ซี ชาร์จของคุณพี่มี มีโดนน้ำมานะครับ และก็ ผมก็ลองวัดเบื้องต้นเลยนะครับเจอ วัดเฟสสามโวลต์นะครับ สามโวลต์หรือห้าโวลต์ไม่ทราบนะครับโอห์มตาม ทีนี้ผมก็ลองวัดเฟสตัวนี้นะครับตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้ช็อต นี่ คู่หนึ่งนะครับ
ต่อฟ้าหน้าตาเคยเป็นเอดีไปใช่ไหม
อ่า
ใช่ปะ
ตัวนี้นะครับ นี่ครับตัวนี้ครับ ช็อตเต็มนะครับช็อตเต็ม นี่ครับทีนี้ อ่าเดี๋ยวผมจะ ยกเฟสตัวนี้ออกแล้วก็เก็บคราบน้ำที่ ที่ ไอ ซี ชาร์จตำแหน่งนี้นะครับแล้วมาดูกันว่าจะหายไหมนะครับ อ่าเบื้องต้นก็คือถ้ามีตัวช็อต ไอ ซี ชาร์จเบอร์นี้เขาจะ protect ตั้งไว้เลยนะครับจะไม่ค่อยไฟข้ามนิดนึงเนี่ยจะไม่ไฟข้ามเลยครับ บี คิว เจ็ดแปดศูนย์ เอส นะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเฟสนะครับแล้วก็ ทำความสะอาดแล้วก็ไล่ไฟจุด ไอ ซี ชาร์จตั้งไว้แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าเปิดติดขึ้นภาพไหมจะเปิดติดไหมนะครับ โน้ตบุ๊กของคุณพี่หรั่งนะครับเดี๋ยวนี้ผม ทำไฟชุดชาร์จให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมใช้ supply ตัวนี้นะครับเดี๋ยวมาดูมาดูกันตอนนี้ผมประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทำความสะอาด body ด้านนอกให้ด้วยนะครับนี่ครับ มีภาพมาเลยนะครับ เปิดติดขึ้นภาพเลยนะครับ อ่า นี่ครับ เครื่องเร็วมากนะครับ เป็นเป็น เอ็น วี เอ็ม อี นะครับ มี password เข้า Windows ด้วย ผมได้โทรสอบถามคุณพี่แล้วนะครับ สามห้าสี่ห้าหกนะครับ โอเค นี่ครับ มีภาพมาแล้วนะครับ โอเค เปิดติดใช้งานได้นะครับ เบื้องต้นผมได้ดูแล้วให้ดูดูให้แล้วนะครับ คือ อ่า แบตเตอรี่น่าจะเสื่อมนะครับ เพราะว่า ตอนนี้เอาเมาส์ไปชี้นี่ cursor ไปชี้นี่โทษครับ น้องน่าจะเล่นเกมเยอะนะครับ ของคุณพี่ นี่ cursor ไปชี้นี่กินเปอร์เซ็นต์ขึ้น สองร้อยห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แบตเตอรี่ แต่ผมว่าน่าจะ โอ เอส รวนด้วยนะครับ คืออ่า เดี๋ยวผมจะอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะตรวจเช็คให้นะครับ ในส่วนอื่นๆว่ามีอะไรเสียเพิ่มเติมไหมนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะโทรแจ้งคุณพี่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่า มีอย่างอื่นเสียเพิ่มเติมอะไรเพิ่มเติมมาอีกไหม อ่า โอเคนะครับ เปิดติดใช้งานได้แล้วนะครับ ของคุณพี่หรั่งนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่ดูคลิปของผมแล้วนะครับ ดูแล้วว่าเกิดประโยชน์ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมช่างพงได้ทำคลิปครั้งต่อๆไป และเพื่อนๆท่านไหนที่จะติดต่อสอบถามงานซ่อม หรือสอบถามอาการเสียเบื้องต้นนะครับ ยินดีให้คำปรึกษานะครับ มีชื่อที่อยู่เบอร์โทรผมอยู่ในคลิปเลยนะครับ โทรมาสอบถามกันได้ครับ ยินดีนะครับ ตอบเท่าที่รู้นะครับ ที่ไม่รู้ต้องขออภัยนะครับ และคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอตัว ลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ